มาจากหญิงกินตีน
หญิง เธอน่ะ
เอาหญิงฉันชวนเธอกินต้มตีนงัว
อ๋อบอกหญิงฉันก็ว่าไปเนาะ
เอ้า
เอ็นเนื้อโคขุนค่ะส้มตีนงัวค่ะพี่น้อง
ว้าว ใส่ใส่กิ๊กกริก
มาจ้า สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ได้ของต้อนหมู่ส้มตีนงัว
ส้มตีนงัวโคขุนพี่น้องจ๋า
แม่น
โอ้โหกับผักดองพริก
แม่น
เข้ากันคัก
ข้าวเหนียวจ้ะ พาหมู่กินข้าวเด้มื้อนี้
เขาเขาบายได้ฮะเนาะมื้อนี้เนาะไม่เขาเที่ยง
แม่น มาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้า
มาจ้า
ผู้ใดยังบ่เคยกินส้มตีนงัวก็มากินนำกันเด้อจ้า พี่น้องจ้าเอาเธอ
โอ้ยฉันขอคำเด้อเธอ
นี่ อุ้ย
อื
อืม
ม เบิ่ง พุดา อืม ลูกโดด อืมอืม
เป็นไรหญิง
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บผักดองเข้ากันคัก
อืม
อืม
ผักดองไม่ยาก
ไม่แหละแล้วดองเองบ่เนี่ย อืมแซ่บแซ่บ
อืม ครับ
หมดได้คำเดียวอะ เลิศ
เธอ
สวัสดีค่ะได้หยังกินค่ะวันนี้ค่ะ
อ่ะ ไม่ใส่อีกเนาะบัดนี้เนาะ
อย่าตกใจนะคะ เอฟ ซี ขาปูเองค่ะ มาในลุคใหม่ค่ะหญิงปุ๊ค่ะวันนี้ค่ะปุ๊เจชแนลคือเก่า
สงสัยนั่งกินยาพิซซ่องค่ะคุณน้องมื้อนี้
นั่นค่ะสวยคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
เธอ เธอ
จ้า
อัน
นี่ค่ะ
อัน อันนั้นมัน เอวลอยหรือว่าห่วงยางนะฮะ
ฮะ
ว้าย
อ๋อ
มันตื้อป่วยกายบ่ทีเธอ
สั่งหญิงเบียร์ได้นี่
ว่ามันตื้อป่วยกาย
เฮ้ยเธอกินหยังกันนี่
ส้มตีนงัวค่ะ
อุ้ยเป็นสีส้มๆนะหญิงเนาะ
เธออยากกินเลยมัน
มันบอสีออกสีส้มๆจักหน่อยมันบอ
มัน ใช
มันส้ม่นะ
ว่าแม่นสมตีนนะคะสมหญิงเป็ดนะคะเหม็นสมค่ะ
นึกว่าสมเธอ
บอกเพื่อนเป็ดก่อน
อืมเป็นคุณเงียบแท้
เพื่อนผู้เบาอยู่
น่ะ
ฉันอยากจ่ายให้ฉันเมื่อย
<laughs>
ฉันเมื่อย เดี๋ยวอะไรอยู่เดี๋ยวนี้
นัวไปรีคุยบาง อือหือ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเฮ้เฮ้
มาจากหญิงกินตีน
หญิง เธอน่ะ
เอาหญิงฉันชวนเธอกินต้มตีนงัว
อ๋อบอกหญิงฉันก็ว่าไปเนาะ
เอ้า
อืม
ฉันก็งงเอาชวนกิน
คือเราสิว่าปากคอรอร้ายขอโทษเธอ
เอิ้นกินกับแบบอหย่างโอ้ยเขาก็อยากให้กินน้ำ
อย่าบ้าเด้อ กุ้งย่านกับเอิญฉันกิน กินที่เอิญฉันกินแนวนี้
เอาอันนั้น อันไหนมันหน่อยไหมเธอ สำหรับเธอมันต้องเป็นเอ็นเอ็นเธอชอบเอ็นนี่
ผมลึกค่ะ
อืม
เธอเป็นสาวอย่างสาวสกลบ่
นาม
นี่มันของดีมันสกลมันแม่นบ่
ใช่แล้วโคขุนพลยังคำ
อืม
อืม ของอยู่เมืองสกลค่ะ
เอ้า
พี่เสนเจเจพี่เสนเจจ้าเธอ
ฉันที่เอามาจาก
อันนี้ของใครคะเนี่ยผลิตภัณฑ์ของใครคะเนี่ย
บ่แม่น
สากล
เป็นหยังฉันที่ได้เอามาตอนเธอวะทั้งทั้งที่ เธอเป็นสาวสกล
เอาฉันมาไก่ไหมฉันมาจากกรุงเทพ
เธอเธออยู่เมืองกรุง เธอไม่ทันได้กลับมา
ฉันมาจากกรุงเทพ ฉันมาจาก
ส้มผักค่ะ
มาจากกรุงเทพฉันไปทันหอดสกลอยู่เธอฉันแวะกาฬสินธุ์ก่อน
เอาบ่เธอ ขออนุญาตนะคะ
อืม
อืม
อืมอู้
เธอไม่มาทางนี้ละเธอ
ฉันนี่แหละฉันชอบฉันชอบค่ะ
อือหือ
เลิศ
มุมหลุดหลุดพี่น้อง
บุรุษโหลดว่ะ
อืม ชอบมาก
เบิ้งค่ะพี่น้องค่ะจะกินให้เบิ้งค่ะ
นี่นาย
กินข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ
อื
<laughs>
ม
อุ้ยข้าวเหนียวก็เป็นตาเหนียวเนาะ
เธอจะอุ่นอวยยิงกูเธอจะอุ่นอวย
กินมาได้
เหนียวตึงๆ
เธอกินมาได้
เธอ
มันสีแสลง
เธอเดี๋ยว
ลอง
คนสวยเขาบอกให้กินอย่ากิน
บอกเธอเพิ่งคลอดลูกอ่ะเธอจะไปกินเขาไม่ให้กิน
ก็เป็นที่แซ่บๆให้กินมานะ
เขาไม่ให้กินของหมักของดอง
ลิ้นเบียร์ โจ๊กเลยเหรอโจ๊กเข่า
อ๋อโจทย์ทำให้ถือนะคะ
ยกให้มันถือเยอะ
กินได้นะครับ
เอาเลยค่ะ
คุณน่ะ
จำค่อยๆได้หญิง
เมื่อจะไปนอนจ๋า
มันกินข้าวเหนียวแหมยิงเป็ดแหม
อืมคำใหญ่แฮง
ข้าวเหนียวก็คนที่คือกันละฉันว่าน่ะ
ไม่ยันหน่อยใส่หัวเด้
โอ้ ย
โอ้
โอ้ย
ยวายอยู่ตัว
โอ้
จีไดนี่ล่ะจีไดข้าวเหนียวก็คนคือกันคักนี่เหนียวตึงๆใส่กันอยู่
อืม กูดาเบิ่ง
ว่าจะไรโป๊ะ
โหลดดากอีกส่งมันก็ได้โอ้ยหญิงเธอไปเปลี่ยนส่งเด้อ มันบ่เข้ากับตัวแฮง มาหน้าตาบักงามใส่ส่งว่าโหลดดาก
ล้างจานด้วยเหรอ
อืม ผมพักโคตรชอบไหม
แซ่บกรอบ
เข้ากันจ้ะพี่น้อง
อืม แซ่บ
อืม
อืม กรอบกรุบกรุบกรุบเรียกกับพุงแก้ม
กรอบ อืม เข้ากันช่าง อันนี้ก็เอ็ม หนัง
เป็นหนังหนัง
หนัง นี่นี่เอ็นนี่
อร่อยเนาะ
อืม
แซ่บค่ะ เนื้อเอ็น
อืม มันก็สมพักอยู่ เขากันแห้ง
เข้ากันครับ ฉันมักไปซื้อกินอยู่ตลาดบายพานแม่เธอ
แม่นบ่
อืม
อันนี้กระปุกสี่สิบบาทเลย บ่แพงเด้
นี่หรอ
แม่มันเป็นของสหกรณ์
อืม
อืม
สหกรณ์โคขุน
แม่น แม่ก็ซื้อมาฟรีซไว้ อืม
เธอต้อง ไปซื้อเนื้อโคขุนในสหกรณ์ เขาจะทำ
แม่แม่ก็ซื้อไว้คือกัน
มันแพ็คแพ็ค
น้ำเฮ็ดสเต็กเฮ็ดนั่นเฮ็ดเนี่ยหืม
เนาะ อืมค่ะ
เนื้อนุ่มแห้ง
ถ้าอยากได้ส่วนไหนคือเราเลือกเอาเลย
อืม ไม่แพง
ใช่ แต่ถ้าขึ้นห้างเนี่ยอือหือ
แพ็คละร้อยกว่าบาท
ถ้าขึ้นห้างนี่ไม่ได้นะจ๊ะ
เขาไปจิบ เมนูข้าวหมูกระติบ อืม
ว่าปะเนี่ยจากก่อนจ้าเข่าเด้อ
อืม
รีวิวค่ะนะค่ะ ติดต่อได้เลยค่ะที่ช่อง
ใส่ผู้ใดว่าแต่งตัวว่าสุภาพ
มีเบียร์แฟมิลี่และปุ๊เจ Channel นะจ๊ะ
หญิงค่ะ
โอ้ย
เรียนละค่ะมีกระโปรงละค่ะ
คุณน่ะว่าบอกให้เป็นคุณเอาเอาเอา
โอ้ย
คุณฉันมีกระโปรงแล้วค่ะ เล่นจะไปเบิ่งหมอลำค่ะหญิง
ผักเนาะ
อืมแล้วบ้านโคกอีนา
หกนะ
โคกอีนาบ้านโคกอีนา
นี่มันจะโค้งน้องหน้าจะหญิง
บอนโคกอีนาค่ะแมลงค่ะ นักผู้เบาแล้วซื้อเหล้าขาวไว้รอผู้เบาหน่อยสามขวด
หืม
ฝากกินแล้วดิพาไปจะกินหลาย หมักอร่อยไม่กินแมลงอยู่
สัมบ่มาก เด็กหน่อยอ้ออแอแอสัมบ่มาก
ยันตัวยันเข้าตัวของเงิน
อืม
อันนี้อะไรเนี่ย
น่าจะเป็นตรงส่วนตรงข้อกระดูก อื
อื
มเบิ่ง
ม
เนาะ ใส่เก๊กเลยอ่ะ
คอลลาเจน
เหมือนเยลลี่เลยอ่ะ ไม่
อืม
<laughs> รู้ว่าเขา
อืม
อืม
แซ่บอีหลีเลิศ
อืม เนี่ยหัวค้าง มาสุ่มผักไม่แล้ว
อืม อืม อืม
อืม
แซ่บ แบบแห้งป๊าดกินจนเบิดสองกระปุก
เออ
เลิศครับพี่น้อง อืม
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 เหลือแต่น้ำแล้วลง
อ๋อ
ได้ยินฮะ ได้กินข้าวแลงบ่ฮะมื้อนี้ อืม นี่เบิดกันสิได้
อืม
นิดหน่อยนึง
แต่บ่เธอ
อืมแซ่บ
สู่บ้านเธอได้บ่
ทำกันเดียวกันไปเถอะ
หืม
มาเดียวกันไปไม่รู้
บ่อันนี้เฮ็ดอยู่ดีเด้กาฬสินธุ์
อ๋อหมอ
อืม
เขาคล้ายๆกัน
สหกรณ์กาฬสินธุ์
เขาก็สูตรเดียวกันไหม
ไม่รู้
เออแต่ว่ามีบางเจ้าในตลาดกับ รสชาติก็แตกต่างกันเลย
อืม แต่อันนี้แซ่บอีหลี
อันนี้แซ่บเพราะว่าผักดองแม่แร่เฮ็ดเอง
อืม มันเข้ากัน
ใช่ อืมแต่แถวนั้นเขาจะใส่แบบ เหมือนผักกะหล่ำเลย ในตลาดอ่ะ
อืม อืม
อืมเขาใส่กะหล่ำ
เป็นคือจั่งส้มผัก
อืมอืมอืมน่ะ
เขาใส่นำกันไปเลย
อืม
ฉันว่ามันบ่ฉันบ่ค่อยมักแบบนั้น
มันจะออกเปรี้ยวถ้าทำใหม่ๆนะแซ่บมันจะเป็นแบบนี้แหละถ้าทำใหม่ๆ
อืม อืม
ถ้าเอาไว้นานๆมันเปรี้ยวเกินฉันบ่มักความเปรี้ยว
อืม อันนี้พอดีกิน เอา
สำหรับคลิปนี้กะผิดพลาดประการใดก็ขออนุญาตขออภัยในเด้อจ้ะคลิปหน้าเฮาสิพากันมากินหยังอีกฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะกำลังสิว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ <laughs> มาทันในคำ